สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ มีการ แจ้งนะครับ ลักลอบตัดไม้นะครับผม กรมการปกครองอำเภอหนองบัวร่วม อุทยานป่าไม้ เฮ้ยกรมป่าไม้ชย6นะครับ กำนันตำบลมะระเข้ ผู้ใหญ่ บ้าน นะครับ รวมกันลงตรวจสอบ ไปเบื้องบรรยากาศกันนะครับ นี่เป็นจุดแรกเป็น จุด ตอนะครับ ตอต้น ที่ตัดลงแล้วเรียบร้อยนะครับ หั่นเป็นท่อนแล้วเรียบร้อยแล้วก็ รอการเอาไปแปรรูปนะครับ รอการขนย้ายเอาไปแปรรูปนะครับ เป็นตอจุดนี้ นะครับ นี่ก็ ต้นนี้ก็ เผาล้อแล้ว แต่ต้นนี้ตัดแล้วเรียบร้อย ครับ อ๋อ ตอนนี้นี่คือ เจอท่อนนะครับผมเจอท่อนแล้วเอาลากเอาไปตัดอยู่ในป่า ตอนนี้ก็ ล้อที่เสียเอาไป นะครับตัดเป็นท่อนเรียบร้อยแล้ว นะ ตัดเป็นท่อนเรียบร้อย ครับ โอเคเนาะ จะไปเบิ้งต่อ ไปเบิ้งต่อนั่น นะครับอยู่ในป่ายาง อยู่ในป่าตรงนั้นนะครับคนเอาไปเรื่อย ครับ
ต้นตอ
ครับ
ตอไม้ที่พบ ที่แปรรูป
ครับผม ครับตอไม้ที่พบอยู่ในป่ายาง ครับ ต้นนี้กำลังจะเอาไปนะครับ โอเค อันนี้ตอมีเยอะเลยนะครับกำลังเอาไปแปรรูปนะครับผมกำลังเอาไป เนี่ยก็มี การแจ้งเบาะแสเข้าไปก่อนนะครับ ก็เลยได้ออกมาตรวจสอบพบเจอแล้วก็ จะเป็นการตรวจยึดครับตรวจยึดแล้วก็ ดำเนินคดีต่อไปนะครับผมสืบหาดำเนินคดี ต่อไปนะครับ ครับผมก็มื้อนี้ก็เป็น บรรยากาศในการออกงานนะครับผมก็ สิ่งผิดกฎหมายนะครับ ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะครับตัดไม้นะครับผม ในที่โฉนดสปกนะครับ ที่สปกครับผม กฎหมายนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในการ ทำงานนะครับผมของส่วนของการปกครองอำเภอโนเว รวม ป่าไม้ชย6กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับผมก็ ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับผม ก็เป็นการตัดไม้นะครับผม ลักลอบเลื่อยไม้อยู่ในพื้นที่ของนี่ครับ แต่ว่าหาผู้ต้องหาบ่เจอนะครับ เพราะลากไม้มาเลื่อยที่ที่ของเพิ่นนะครับผม ก็จะเป็น แล้วก็เกิดการมาเจอ พบเจอก่อนครับ กำลังจะแปรรูปครับ ตอนนี้ก็เป็นลงพื้นที่นะครับ ที่ตำบลวังตะเข้นะครับ ครับผม ก็เป็น ครับ ก็ตรวจยึดนะครับผม แล้วก็เอาไปดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็มาขึ้นมาผ่ามันก็เลย มันแช่น้ำมันก็เลยนั่น
ในการออกนอกพื้นที่มื้อนี้นะครับ ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเวนะครับ นี่ก็
ฝีมือบ่ฝีมือมัน
จะ ล้อนะครับผม แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็ตรวจยึด แล้วก็ดำเนินตามคดีต่อไปครับ